ตลาดเนาะเป็นการ หลงนะเจ้าบ่ล้อกันเลย สวัสดีเจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเลยนะเจ้า ทุกท่านเจ้าวันนี้อ่อยๆเข้ามาในตัวเมืองของโรวินแหมแล้วนะเจ้า นี่เจ้าวันนี้อ่อยๆก็จะมา อ่าแอลในอ่ามันมีกาดตรงนี้นะเจ้าเนาะมันเป็นตลาดอยู่ในเมืองโรวินนี่กันนะเจ้า นี่นะเจ้า อันนี้ก็เป็น ตรง ริมทะเล ของแถวในเมืองโรวินเนี่ยนะเจ้า พอไปตรงนี้เนาะเจ้าเนาะพอเอ่อตรงนี้เป็นมุมใกล้ๆนะเจ้า ตีโพพอขึ้นไป ปุ่นนะเจ้าโบสถ์เนาะ นี่พอสถานที่รอบๆนะเจ้า แถวในเมืองโรวินเนาะโครเอเชียนี่กันนะเจ้า อันนี้ก็เป็น อ่า ตาเรือ วันมามีเรือนักท่องเที่ยวเรือใหญ่ๆมาจอดตัวเจ้าแต่วันนี้อากาศดีวันว่าอากาศแบบดีเจ้า มีเรือมาจอดแต่วันนี้อากาศดีพอมีเรือ หรือว่าเปิ้นยังมามาเตือกับบ่ฮู้นะเจ้าเนี่ยตรงเนี่ยเจ้าก็เป็น ตลาดเนาะเป็นการ อ่าเพื่อนักท่องเที่ยวนะเจ้าเนาะได้มาซื้อของฝากของกินอะไรอย่างกันนะเจ้าอู <laughs> นกนางนวลเจ้าที่โครเอเชียนี่นักนักขนาดเลย นี่เจ้า ตรงนี้นะเจ้าเนาะก็เป็นตีเปิ้นขาย ของฝากให้นักท่องเที่ยวนะเจ้าของกินของฝาก อะไรอย่างเยอะแยะไปหมดเลยนะเจ้า ตรงหน้านั่นนะเจ้าก็มีผลิตภัณฑ์โหมีทั้งอ่อ น้ำผึ้งน้ำมันหมักกอกไวน์เหล้า จากอ๋อผลไม้อะไรอย่างเยอะแยะไปหมดเลยนะเจ้า Dankeschön นายน้องนี่ เจ้าน้ำมันหมักกอกสปะสเปด
You wanna try truffle, olive oil, honey?
มันมีน้ำมันลาเวนเดอร์ตัวนะเจ้า
Käse und Zitrone.
มีน้ำผึ้ง โอ เอส เค เซ ตีแต่ลุงฝรั่งเปิดมาซ้อสื่ออ๋อวันผูกนะเจ้าเนาะวันผูกเขาก็จะปิกเลยนะเจ้าลุงฝรั่งเปิ่นก็อยากมาซื้ออ๋อชีสแกะแหมแล้วนะเจ้าเนาะอยากได้ อยากซื้อชีสแกะเอาไปฮื้อเปื่อนเปิ่นได้กินได้จิ้มกันแต่ตัวนะเจ้าอ๋อก็อยากกินตัวนะเจ้าวันนั้นยังกินมาจุใจเตี่ยเลยเจ้า มาเห็นมีเลยชาร์ปเคเซ ชีสแกะ อ๋อมีเฮ็ดตัวนะเจ้า อันนี้เฮ็ดอะยังเฮ็ดเหลือง มันก็ ช่วงนี้ที่โครเอเชียมันออกแล้วนะเจ้าในป่าของโครเอเชียเนาะ เฮ็ดอะยังเฮ็ดเหลืองอะยังอ่อยๆก็ ลืมแล้วนะเจ้าตี เอ่อคนไทยเปิ่นจังไปเอ่อเก็บกันนะเจ้าในป่าอันนี้ก็เป็นลูกพุ้นผลผลไม้เยอะแยะเลย ลูกพีชโหลูกพีชน่ากินเลยนะเจ้า
Aber ich sehe keinen Käse.
ลูกพีชหลายอย่างเลยนะเจ้า Schafkäse ชีสแกะ โอ้มันบ่มีแล้วเนาะเจ้าเนาะต้องไปซื้อตีเฮาซื้อวันนั้นนะเจ้าชีสแกะตีเฮามาวันนั้นเนาะ ตีเฮาแวะซื้อตีเอ่อ แถวเอ่อหิมตางคือนักท่องเที่ยวมันอยู่แถวนั่นนะเจ้ามันอยู่ตรงนั้นเนาะชีสแกะนะเจ้า โคตรลำเลยเจ้า อันนี้ก็เป็นมะกอกดอง เจ้าน้ำมันมะกอกเยอะแยะไปหมดเลยเจ้า น้ำมันมะกอก สบงสบู่ นี่เจ้าชมบรรยากาศเนาะ ที่เปิ่นขายของฝาก ของกินเออสำหรับนักท่องเที่ยวนะเจ้ามันมีหลายอย่างเลยนะเจ้า สบู่ตีทำมาจาก ดอกลาเวนเดอร์
Eigentlich nach Schafskäse.
น้ำมัน ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมันมะกอกเจ้าที่ในตลาดนี่นะเจ้า เอาเป็น Schafkäse
Gibt's aber halbe auch.
Ganze wie viel kostet es?
Also, viel zu viel. Was willst du mit dem Ganzen?
Ganze wie viel kostet es kaufen?
zwanzig Euro, nicht teuer. Ist äh, ein Kilo zweihundert Gramm.
Der ganze, zwanzig.
zwanzig. Ja.
Aber wer soll den essen?
Ich, ich esse.
Du isst den ganzen Käse.
Ja. Und eben. <laughs> Ist sehr gut.
Käse nicht, keine mehr.
Ja. Ja, früher war immer viel Käse.
Let's
Also,
Letztes Mal du hast äh, sechs mehr kostet.
ja. Also wir nehmen, wenn du magst.
Ja. Okay. Ja, wir kaufen bitte. เจ้าเมื่อกี้เออก็ลูกฝรั่งก็ได้ซื้ออ่าชีสแกะแล้วนะเจ้า ตอนนี้อ่อยๆก็ได้จวนลุงฝรั่งนะเจ้าจะเดินขึ้นไปตีตรงอ่า โบสถ์ เก่าของเมืองโรวินนี่กันนะเจ้า
Muss ich den noch?
นี่เจ้าเมื่อตะกี้ลุงฝรั่งเปิดก็ได้ซื้อชีสแกะกับคนนี้เนาะแล้วก็ลุงฝรั่งก็เอามาฝากคนไว้ก่อนนะเจ้าเดี๋ยวอ่อยกับลุงฝรั่งจะเดินไปตีโบสถ์ต้องโบนปุ่นนะเจ้า นี่ ชมบรรยากาศเจ้า ในเมืองโรวินเนาะ ตอนนี้มันเป็นเอ่อก่อนเที่ยงนะเจ้านักท่องเที่ยวก็เยอะเยอะเดี๋ยวก็จะเดินไปตรงโบสถ์ต้องบนนะเจ้าแต่ ไปตั้งใดก็บอกฮู้เดินไปก่อนนะเจ้า มีถนน มันเป็นถนน เป็น บ้านเนาะ ซ้ายขวาบ้านตึกเก่าแก่ ซ้ายขวาแล้วก็เป็นถนน จ่องไปน้อยๆนะเจ้า ถนนตาง
Zum Blatt
อย่า นี่ตรงนี้เจ้า ตรงนี้นะเจ้าถนนเนาะมันก็เป็นหมากหินนะเจ้า เป็นหมากหินอ๋อ มายาแปลงตั้งมาหินเก่ามาหินแก่ พอเป็นอย่างกันพอมันลื่นเหี่ยเจ้า มาหินที่มันก็ลื่นๆจะได้หมอหู้นะเจ้าเราเดินไปเนาะ อันนี้ก็พอลงไปทะเลนะเจ้า นี่ตานี่ลงไป ทะเล ในอ๋อ เมืองเก่าเมืองแก่นี่ แต่บ่ฮู้นะเจ้า บ่ฮู้ว่ามันเมืองนี่มันมีอายุเท่าใดก็บ่ฮู้จังมันเตอะ <laughs> เข้ามาแอวมาได้บ่ต้องฮู้
Ciao, hallo.
ฮัลโหล
Yes.
นี่นะเจ้าท่านผู้ชมทุกท่านเจ้า เดี๋ยวเฮาปากันไปที่ โบสถ์ ของเมือง โรวินกันนะเจ้าแต่เราจะต้องเดินขึ้นไปถ้ามาโครเอเชียนะเจ้า ก็ ไอติมนะเจ้าไอติมมันโคตรลำเลยเจ้าไอติมที่นี่นะเจ้า แต่ตีขึ้นจื่อมันก็แถวอิตาลีปุ่นเนาะแต่ว่า ตีเมืองนี่นะเจ้า ตีโครเอเชียนี่นะเจ้ามันก็ ใกล้กับอิตาลีเหมือนกันเนาะมันก็เป็น เป็นตึกหมู่บ้านอะไรอย่างมันก็คล้ายๆกันนะเจ้า วัฒนธรรมอะไรอย่างมันก็คล้ายๆกัน กับอิตาลีนะเจ้าที่โครเอเชียนี่นะเจ้า แล้วก็ไอติมเนาะมันก็มีไอติมที่คล้ายๆกันนะเจ้า มันก็โคตรลำเลยนะเจ้า
Our other friend yells downstairs, like, "You're annoying her." She's like, "Am I annoying you?" Yes. She's like, "Are you mad at me?" I said, "A little bit."
ท่านผู้ชมเจ้าตอนนี้เขาขึ้น มาบนลานตรงหน้าโบสถ์แล้วนะเจ้า โบสถ์ของเมืองโรวินนะเจ้าโบสถ์เก่าโบสถ์แก่ ตรงนี้กันนะเจ้า ที่เมืองโรวิน ประเทศโครเอเชียนี่นะเจ้า ตรงนี้มันเป็นเอ่อเกาะนะเจ้าเนาะ เป็นเกาะเจ้า แต่เมื่อวันนั้นเนาะอ่อยๆกับลุงฝรั่งนะเจ้า ได้ปากันปั่นรถถีบ ไปตรง ตรงนี้กันนะเจ้า ตรง ตรงหลังเกาะอันนี้นะเจ้า ไป ปั่นรถถีบ หิมทะเลปากัน ปั่นไปเรื่อยๆวันนั้นนะเจ้า เย่อ่อยๆอยู่ตรงหน้าโบสถ์ เดี๋ยวเขาเข้าไปพอตั้งในโบสถ์เมืองโรวินกันนี่นะเจ้า ท่านผู้ชมเจ้าลุงฝรั่งก็เล่าให้ฟังเมื่อตะกี้นะเจ้าว่าเอ่อเห็นตรงเอ่อตรงป่าย ปุ่นก็เจ้าที่เป็นเอ่อ รูปปั้นเก่ารูปปั้นแกหิน แกะสลักอะหยังก็บ่ฮู้นะเจ้า นี่เจ้าลุงฝรั่งว่า ถ้าเอ่อ ถ้าเห็นรูปปั้นอันนี้นะเจ้าที่อยู่บนป่ายปุ้นเนาะเอ่อพอไปตีเอ่อทะเลนะเจ้า ก็คือว่าอากาศมันก็จะ ดีนะเจ้าเนาะบ่มีพายุมานะเจ้าถ้าเอ่อตุ๊กตาหินรูปแกะสลักหินปูจายนี่พอไปตรง ตางทะเลนะเจ้าคนที่เปิ้นเป็นเอ่อ คนที่เปิ้นประมงนะเจ้าเนาะหาปลาอะหยังอี้นะเจ้าเรือประมงสามารถที่จะไปหาปลาเอาเรือประมงไปออกหาปลาได้นะเจ้า ถ้าสมมติว่าเอ่อรูปปั้นหินนี่นะเจ้า รูปปั้นหินแกะสลักอะหยังนี่นะเจ้าพอไปตีเอ่อพื้นที่ ที่เป็นเอ่อพื้นที่เมือง หรือว่าพื้นที่บ่ใจออกไปทะเลนะเจ้าก็แสดงว่าเอ่อเรือประมงหาปลาก็ออกไปหาปลา บ่ได้นะเจ้าเพราะว่ามันจะมีพายุอากาศบ่ดีนะเจ้าลุงฝรั่งบอกจะอี้นะเจ้า เนาะถ้ารูปปั้นอันนี้มันถ้าจะหมุนได้นะเจ้า ลมมันหมุนเนาะมันเปลี่ยนทิศทางอะหยังบ่ฮู้เนาะเจ้าเนาะมันยากให้ อ่าคนที่นี่เนาะเปิ้นฮู้กันนะเจ้า ไปทุกท่านเจ้า อ่าเดี๋ยวก็ พากัน ปิ๊ก ลงไป ตีจอดรถถีบกันดีกว่าเจ้า นี่ตรงนี้ก็เป็นของฝาก การ์ดเกิด ของที่ระลึก
Man kann.
โอ้ ร้อนแล้วนะเจ้าวันนี้อากาศร้อน แสงแดดจ้าเลยวันนี้ เมืองเก่าเมืองแก่นะเจ้า พอหน้าต่างเปิ่นนะเจ้า ก็เป็น ไม้ ปิดตรงด้านนอกตัวนะเจ้า มีเป็นบานไม้ ปิดจะอีกันตัวเนาะ และตรงในก็เป็น หน้าต่างแหม หน้าต่างกระจก ถนนก็สมัย มาเก่ามาเก่า
Поставлю.
เขตก่อสร้างเจ้า ตรงข้างหลังอ่อยๆนะเจ้าไปบ่ได้ มาสังเกตกันนะเจ้า คนที่เปิ่นอยู่ในเมืองนี่กะเนาะ พอปุ้นเจ้าเปิ่นก็ ตากผ้ากันนะเจ้าตากผ้าลกเสื้อผ้า อะไรอย่างกัน ตากแบบนี้เลย ตึกลาบ้านจ่องในเมือง ในเมืองเก่านี่นะเจ้าเนาะ มันก็ถ้าจะไข่เอาอิตาลี แม่นก็เจ้า ในเมืองเก่าของอิตาลีเนาะ อ่อยๆก็เคยไปแอล ตีทัวร์ไอ้หมอฮูนะเจ้าสมัยนั้นเนาะใน ตีเมืองไอ้หมอฮูในอิตาลีนะเจ้ามันก็คล้ายๆกันนะเจ้า เก่าแก่เป็นซอกเป็นซอยในเมืองเสียนะเจ้า ซอกซอยลึกลับ เออ อันนี้อะไรยังเออมาตึกเห็นละอันนี้บ้านเปิ่นเนาะ นี่เจ้าบ้านเปิ่น ขึ้นไปอีนะเจ้า ไหน ท่านผู้ชมเจ้า เมื่อตะกี้ลุงฝรั่งโอ้ยนี่เหรอ <laughs> ก็นึกว่าลุงฝรั่งเดินไปแหมตางหนึ่งหลงนะเจ้าลุงฝรั่งบัลล้อแล้ว โอ้ยบัลล้อกันเลย เกือบแล้วไงเกือบเดินไปแหมตางหนึ่งแล้ว ถ้าลงกันนี่โหเนี่ยจะได้ลุงฝรั่งมี โทรศัพท์ก็ได้เอาเอาโทรศัพท์มาตัวอีก อีเบอร์เคดาเร็กซ์ หลงแล้วไปบะถูกแล้วออกไปตั้งใดต่อ เออ ตั้งนี้ก็ถ้าจะบะใจนะเจ้า อ่ะไปตั้งนี้ต่อ
Das schaut irgendwie witzig aus.
เหนื่อยแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่เก้ามาเดือเจ้า เก้ามาเดือฝรั่ง ตีนี่อ๋อ เปิ่นก็เก้ามาเดือเนาะ ก็ออกันนะเจ้า
Die gibt's da noch.
มาเดือฝรั่ง ที่ไหนก็ออกนะเจ้าก็ปูกันเนาะ ท่านผู้ชมเจ้า ตอนนี้อิดแล้วนะเจ้า เสาะตางลง ลงไปที่ตลาด ของเมืองนะเจ้า อิดแล้วพอ พอผมพอหน้าแล้ว เปียกจริง เดี๋ยวก็จะปิกกันนะเจ้า ทุกท่านเจ้าอ๋อ จะได้วันนี้นะเจ้าเนาะก็ปามาแอลในเมืองเก่าเมืองแก่ในเมืองโรวินติโคเอเชียนี่นะเจ้าเนาะ จะได้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะเจ้าที่คอยติดตามรับชมคลิปช่องอ่อยๆนะเจ้าเนาะคลิปหน้าป้ากันให้ใหม่คลิปนี้ลาไปก่อนนะเจ้าบ๊ายบายเจ้าขอบคุณหลายๆนะเจ้า